มาสิ
อย่าทำแม่
ลุกขึ้นมาฆ่ากู
อย่าลูก พี่เธอ แม่จะสั่งสอนลูกให้ลูกผิดชอบชั่วดี
อย่านะพระเจ้าค่ะ อย่าปากดีมึงไม่ใช่แม่กู
อย่าทำแบบนี้เลยลูก
กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่กูเองอีแกมึงไป
ไป
เฮ้ย
เอามีดมา
เฮ้ย
เอามีดมา
เฮ้ย บอกเฮ้ยจะยุ่งทำไม
ช่วยด้วย
เอานี่ไป
โอ๊ย
มันหนีไปแล้ว คนตบหนีไปแล้ว
ตบหน้ากู อย่ามายุ่ง
อย่าอย่าทำแม่เลยนะลูกนะอย่าลูก
อะไร วันนี้คือวันตายของมึง
ช่วยด้วย
กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่กู
อย่า
ไอ้ ไอ้
ช่วยด้วย
บอก
โอ้โห
ไอ้
เป็นไง
หยุด
ว้าว
โอ๊ยพี่มิทอง
หนีไปแล้ว
ช่วยด้วยไอ้คนนี้ช่วยด้วย
มีสองคน
โอ้มาจากไหน
อย่ามายุ่ง
มึงดูให้ดีนะ ไปก็เหนื่อยแล้วนะ
อย่าลูก
ยังไงมึงก็ต้องตาย
อย่า
มึงไม่ต้องเลยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าลูก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห แทงมิดดั้มไปแล้วพี่โจ้เฮือเฮือ โอ้
ช่วยด้วย พี่มิทองโอ๊ย
อะไรนักหนา วิ่งทำไมนักหนาเนี่ย
อะไรนะ
วิ่งทำไม
หูข้างนี้ไม่ได้ยินแล้ว
มึงสองคนต้องมายุ่ง
โอ๊ย
ไม่ช่วยแล้วยังจะยุ่งอีก
ไป
อย่า
นาตยา
อย่าทำแม่เลยนะลูกมันจะเป็นบาป
มีไม่มีแล้วปล่อยแกไปเหอะพระเจ้าค่ะ
ช่วยด้วย
อย่าไปทำร้ายแกเลยแกแก่แล้วพระองค์
โอ๊ย
กูจะใช้หินก้อนนี้เนี่ยทุบหัวมึงที่ตายคาที่เลยอีแก
ไม่นะลูก
เหนื่อย
อย่าอย่าทำแม่เลยลูกมิทองมันจะเป็นบาปนะลูก
กูจะฆ่ามึงอีแก
อย่าลูก
มึงฆ่าแม่กู
อย่าอย่า
วันนี้โอกาสสุดท้ายที่กูจะได้ฆ่ามึง
ช่วยด้วย
เฮ้ย
อย่านะลูก
เอาละอย่าไปยอม
ดูสิว่ากำลังใครจะเหนียวแน่นกว่ากันครับ
ไอ้โธ่
เฮ้ย
แรงศรรามเลยจะมาสู้น้องเต๋าได้
เฮ้ย
เต๋าเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ย ไม่นอนนะ ไปออกกำลังกายต่อ วิ่งวันละสิบโล กลับมาบ้านยกน้ำหนักอีก วันหนึ่งมันยกเป็นร้อย แล้วพอยกน้ำหนักเสร็จมาเล่นลิเกต่อเลยถามว่าศรราม จะเอาเรี่ยวแรงอะไรไปสู้กับมัน พี่เต๋ามันเก่ง ไม่เห็นมันอย่างเงี้ยมันบำรุงตลอด แรงมันดี
ช่วยด้วย
เอาเฮ้ยไม่ห้ามมันต่อ
ช่วยด้วย
เฮ้ย
พี่คนนี้ช่วยด้วยแล้วอย่าทำได้ลูกช่วยด้วยช่วยด้วยแล้ว
เฮ้ยมึงตบผิดแล้ว ด้วยความโมโหของเขา เขาทนไม่ไหว จึงยกหินขึ้นมา ยกหินขึ้นมา ควายตายซะมั้ง ไหวไหมเนี่ย
เหนื่อยชิบหายเลย
เหนื่อยก็พัก
คิดจะพักคิดถึงคิดแค่
แก
อ๋อเฮ้
อย่าทำแม่เลยลูก
มึงใช้สองมือกู
อย่า
บีบคอมึงให้ตายคามือกูเลย
อย่าลูกอย่าอย่า
มึงอย่ายุ่งเลย
เออ ไป หนีไป อ่า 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 หนีไป หนีออกข้างนอกวัดไปเลยนาตยา ไปดูรถให้ฉันด้วยรถฉันจอดอยู่ข้างนอก
เฮ้ยวินเข้ามาเลย เหมาวินมาเลย
จะรอดไปได้เลย
อย่าลูก
มึงจะอยู่เลย
อย่าอย่าลูก
มึงตายเฮ้ย
ไป
ใครวะ
นาตยาไปไปอย่าได้หยุดยั้งไปนาตยาหนีลงน้ำไปเลยนาตยาหนี
เฮ้ย พี่แหกปากทำไมเนี่ย
กูอยากให้เขาหนี
เขาหนีไม่ไหวหรอก
ทำไม
ไอ้ปีนี้ลูกสามแล้วหนักตูด ลูกไม่ได้ พอแล้วนะหยุดแค่สามนะถ้าสี่คนหมอบอกต้องผ่าออกหูแล้วนะ
รู้ดีนะมึงนะ
เอาเวลาไหนไปทำกันนักหนาพวกแกเนี่ย
ช่วยด้วย
มึงคิดว่ามึงจะรอดไปได้นี่แก
อย่าลูก
เราใต้วางขากูใช่ไหม
ไม่ได้ อย่า
ตายแน่แก มึงจะอยู่เลยแก
ไปแล้วโอ้โหออกตัวไปแล้วครับนาตยานาตยาออกตัวไปแล้วตอนนี้นาตยาออกตัวไปแล้วไม่นาตยาออกตัวไปแล้วไม่นาตยาออกตัวมาแล้วไม่นาตยาเดี๋ยวว่ากำลังคุยสิ่งสีสีแม่มาถุงทองแม่มาถุงทองแม่มาถุงทองสีสีสีตามมาแล้วนาตยามานาตยาจะมาโอ้โหยังนี่มันกระจ้วงไปแล้วไปจ้วงไปแล้วมาจากมาจากมาจากมามาจากมา นาตยาเข้าเส้นชัย
ปีนี้ถลายไกลไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่ใช้เล่นหน้าเอา
เล่นหน้ายังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วว่าแต่ว่าว่าไปป่ะ
เรียกว่าปอบตะกอบ
อะไรนะ
ปอบตะกอบ
กูไม่ใช่ที่หยดนะ
คนละเรื่อง
ที่หยดปอบตะพวง
เออ
ดูมั่งปะเนี่ย
ดูไปแล้วเหรอ
ก็ไม่ดูลูกเราให้ฟัง
ถึงว่าดิเมียแต่งหน้าเหมือนผีชุดดำเลย
จะไปพูดอย่างนั้นนะ
แล้วก็มาบอกเนี่ย
ไม่ได้ไปพูดอย่างนี้
บอกว่าหัวหน้าพูดแทนผมที่หน่อย
นั่นไงเอาเรื่องมาให้อีกแล้ว ไอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนไปฉีดหน้าอีก
แก
เลยลูก
มึงคิดว่ามึงจะรอดไปได้เหรอ ยังไงกูจะฆ่ามึงแก้แค้นกับแม่กูมึงจะอยู่เลย
จี้
โอ้ย
ไป
ไปแล้ว
หนีไปหนีไป ลุก ลุกไม่ช่วยลุกไม่ช่วยลุก ไม่รู้ไม่ไหวเอาไปเด้อนู่นผัวแกแอบคุยโทรศัพท์แล้วนู่น
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อไป
ตามไป จับมันดิ
อ้าว